พี่น้อง มาเสริมสวยให้คุณนายหน่อย คุณนายก็ตื่นแล้ว คุณนายตื่นแล้วอ่ะ เสริมสวยนะคะ เสริมสวยนะคะคุณแม่ อุ๊ย โอ้ย ฮ้อน ฮ้อนเหรอ ร้อนไหมคะ คุณนายแม่ก็ลุกแต่เช้า ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย โอ้ ตอนนี้กี่โมง
ยัง
บ่าเดี่ยวนี้กี่โมง
ก็ว่ากี่โมงก่อนเดี๋ยวเนี่ย
7 โมงปลายแล้ว ลุกตี 5 กว่าจะแล้ว ตี 5 ครึ่งอะ เยะนั่น เยะนี่ เยะนี่ เยะนั่น คุณนายไก่ซื้อไข่มาแผงหนึ่งก็แตกไป 10 กว่าแก่น 10 แก่นนะก้า แตกก็ไปล้างไข่เน่า แตกตั้งแต่เมื่อใดบ่ฮู้ เอามาวางไว้หั้น
เจ๊ไข่เก็บบอกว่าวันนั้นวันนั้น
ไข่เป็ดอะ ก็อยู่ใน เหลือในตู้เย็นสองแก่น ก็ใส่ข้าวผัดมั่ง ผัดเส้นก๋วยเตี๋ยวมั่ง เหลือสองแก่น เดี๋ยวเพิ่นซื้อไข่ไก่มาเมื่อวานเนี่ย โอ้ย แตก ตุ๊ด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  ไข่แผงหนึ่งอะ ไข่เบอร์ใหญ่อะ แปดแก่นก้า ห้า หก เจ็ด เจ็ดแก่นก้าหา แถวหนึ่งอะ แถวหนึ่งมันมีหกลูกอะ แถวหนึ่งมีหกลูก ห้าลูก หกลูก แล้วก็อีกแถวหนึ่งขาดไปสองแก่นอะ เจ็ดแก่นนะที่แตกน่ะ ไข่แตกก็ว่าใดเอามาวางตำไว้หั้นดี แมวมันเหม็น มันบ่คาบโลน แมวมันบ่คาบโลนน่ะ กลิ่นออกนี่ปะเจ้า เอาไปล้างนี่ ล้างสวยใส่กะละมัง เก็บใส่กะละมังทีละแก่นละแก่น
วันนี้มันออกมาจากโต แต่กูตัวนี้มันนอนเกิงนี่แหละ
อู้น มัน
แมวอะ
มันขึ้นไป
แม่มด
ไปหลังคา หลังคา ขึ้นไปนอนบนชั้นสองพุ้น บนเฮือนพุ้น ไปเฮือนไอ้หน่อยพ่อง ไปขึ้นบนพ่อง เฮือนไอ้หน่อยบ่มีใผอยู่ยะ บ่มีคนอยู่ มันก็มา แมวเข้าไปอยู่แทนนี่ ชั้นสองพุ้น วันนี้วันอาทิตย์ จะกินหยัง มีปลาซิวเอาปลาซิวมาแอบบ่ แอบ ก็กินมาอ่านเนาะแอบกับวันนั้นก็กินมาอ่านเนาะกินกับบ่ใส่
วันนั้นใช้มาเนี่ย เออ อีตอนแอปมันใจหน่อยใช่วันนั้นอ่ะ
เอ้ยอีตอนไหนกับหนูเนี่ยแอปอะเอามาให้มันได้
อืม
เอามาให้มันได้ เอามาแล้วก็มาแอปก็กินก็บ่ใส่ก็เอาให้แมวให้เนาะ โตก็กินน่ะ แต่ยังใด แอปปลาซิวแอปปลาซิวนะมาแล้ว นะ เจ้ามันออกมา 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 เอ๊ะไปไหนหมดอะกิ๊บอะ ฮะ
เนี่ย
กิ๊บไปไหนหมด
เออ น่ะ ได้กระเป๋าน่ะ
ในกระเป๋าไหน เอาใส่กระเป๋าไว้กะ
กระเป๋าไปไหน
เดี๋ยว มันก็ปักธรรมดาอย่างเงี้ยขาดไปสองโต
อืม
ขาดไปสองโตไอ้กิ๊บ หล่นไปทางไหน
ในกระเป๋าน่ะ
ยายใส่กระเป๋านะ
อืม
เอาไปแล้ว นี่เหรอ เก็บใส่กระเป๋าอีก
อืม
อ๋อ สามตัวเนี่ยเอา ก็ว่าหายไปทางใดได้แล้ว เก็บเลย เก็บเลยคุณแม่เก็บเลย ผมกับผมมีกิ๊บปักกับแป๊บผมมันบางอ่ะ ผมมันบาง ยังมาตัดกวางนี้เอาหัวโล้นเลยอ่ะหัวโล้นเลยอ่ะดีว่ะ หัวโล้นเลยคุณแม่หัวโล้นเลยเอา โอ้ยร้อน เยอะอย่างใดเยอะอย่างใด ร้อน มันร้อนมันร้อน ออกกำลังดีไหมเนี่ย กว่าเฮาจะได้มาเหือปุเหือปังพี่น้องเอ้ย แต่ตี 5 แต่ตี 5 ครึ่งไปนะ ข้าวยังไม่ได้หุงนะ กินข้าวผัดบ่ เช้านี้กินข้าวผัดไหม
อันกินนั่นเด้ บ่อยากไงแหละ
อ๋อ อันนี้ใส่แบนแล้วเด้อ คนบ่กินกล้วยเนี่ย คนบ่กินกล้วย เสริมหน้านะ ปั่นใส่ด้วยกันไปเลยอ่ะ คนบ่กินกล้วยพี่น้อง คุณนายไม่กินกล้วย เอาไป เอาไป ของไม่มีประโยชน์ว่ะ
ได้ละไหม จบ
เออ เจ้ามัน
เจ้ามันออกมาก่ะ
ของไม่มีประโยชน์ เอาไป เอาไปว่ะ เออ เอามาปั่นใส่นี่เป็นยังไง เอาจิ้มมาละ ใส่แบนแล้วนะ
กินเด้อ
เออ พี่น้อง
แล้วใส่
กล้วยสุก น้ำว้า น้ำว้าแกนหนึ่ง มีไข่ด้วยพี่น้อง มีฟักทองแล้วพี่น้องเด้อ เนี่ย
สาธุ อืม มาเอกก็มา มาจังดูเป็นเก่า มาเอกเรายาวอะ
เหมาะเว้ย ปั่นกล้วยใส่เหมาะ น้อง คนไม่กินกล้วย แต่นั้นนะ ไม่กินกล้วย ยา ปั่นใส่เป็นยังไง อ้าว พี่น้อง ใส่แบนตัวนี้เนี่ยเด้อ บ่กินกล้วย อีแม่บ่กินกล้วย ไข่ต้มก็บ่กิน
มันมาปลูกเองเหรอ กุ้มมาปลูกก็ ไม่ได้มาปลูก มาปลูกเนี่ย
อีแม่
เมา
กล้วยก็บ่กิน ไข่ต้มก็บ่กิน เป็นจะได เอามาปั่นใส่กันพี่น้อง เอ้ย เจียวเดียวกันเหมาะ ต้มไข่ให้กินไม่กินพี่น้อง
ว่าวันนั้นน่ะ วันเสาร์ไอ้โง่ ไอ้โง่ก็น่ะ เวรนี่
วันเสาร์ วันนี้วันอาทิตย์
แต่ว่าไอ้โง่ก็เวรไอ้โง่อะ
เจ้า ก็กินไปแล้วดู แกงผักกาดน่ะ วันนี้แกงปี จะกินว่าปี หรือจะหมก เอากบมาหมกใส่ปีบ่
ไปซื้อ บ่ได้แกงปี วันปี
เยอะ บ่ได้แกงปี ก็กินสุดปีสุดแรงเนี่ย โตนะคะ หรือจะเอากบมาหมก ห่อนึ่ง ห่อนึ่ง ห่อนึ่งใส่กบอะ เอาอะ ห่อนึ่งใส่กบดีกว่า
วัน
ห่อปี ห่อปีอะ
วันยังไง วันปียัง เปิ้นได้กินแกงปีอะ
เดือนสิงหาแล้วเนี่ย มันไปเป็นวันหยัง มันไม่ใช่วันปากปี
จะไปปอดหางมันก่อน
เออ ไม่ใช่วันปากปี สิงหาแล้วเนี่ย สิงหากันยาแล้วเนี่ย อีกไม่กี่วันก็กันยาเนี่ย ยาไปยามา ยาก้น ยอก้น ยอหู ยอตูด ยาตาเนี่ย กันยาเนี่ย ฮะ กันยาเนี่ย ยาหยัง ยาหู ยาตา ยาปาก ยาไส้เนี่ย แม่นเออ กันยาเนี่ย สิงหาก็หาสุดปีสุดแล้งอะ หาบ่พอปากพอท้องอะ สิงหาเนี่ย สิงแล้วก็หาเนี่ย เห็นปะ กันยานี่ก็ยาปากยาท้องเนี่ย เอา
ยาไปยามเนี่ยไปเสี่ยวสอนอีหก ไป
กับ จะกินหยัง จะกินหยัง เอา ว่ามา จะไปทำกับข้าวแล้ว ข้าวผัดบ่ ข้าวผัดไหม
ไปสอนอีหก แล้วก็คือมาฮอดก็ ตั้งหน่อส้มไว้
เออ แกงหน่อส้ม ใส่อีฮวก
เออ
จัดเหมาะนะ ข้าวนึ่ง ข้าวนึ่งเนาะ
เปิดไปสอนปุ่น
แมงอีนิว อีนิว อีฮวก
อีส่วนเราต้องก็ <laughs> แล้วสิ
แต่ปูน้อยเนาะ ปูน้อยเนาะ
เออ แล้วสิ มันดังเลย สิ้นมันเตะอะ สิ้นพัดแล้วก็
เออ
เอา หันก้นหันหีบ่นะ
หันก้นหันหีหัน สมัยก่อนบ่ใส่เตียวในเนาะ
คือจะหื้อได้ เป็นอย่าลงข้ามตัวเลย
เอา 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 พี่น้อง ว่าแล้วก็ไปเด้อ เพิ่นอู้แต่สมัยเพิ่นมาก่อนพี่น้อง เอา เอา ว่าแล้วก็ไปเด้อ